อ้าววันนี้มีแต่คนแพ็คปลาเหรอแล้วเจ๊ปอมันไปไหนแล้วมันไม่มาทอดปลาเหรอวันนี้
นั่นไงคะบอสนั่งอยู่นั่นน่ะ
ไหนล่ะ อ้าวไม่เห็นเลยอยู่ไหนล่ะ
แม่
อ้าว <laughs> อ้าวเจ๊ปอเหรอ
เจ๊
อ้าวแล้วทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
มันหนาว
อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยเปล่าหมวกเนี่ย
ราคาราคายังอยู่
อ้าวเหรอ ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> กลับไปนอนอยู่บ้านเถอะไหมถ้ามันจะลำบากขนาดนี้เจ๊ปอฉันว่า ฮะ แกกลับไปอยู่บ้านเถอะไหม
หมอดูดิเนี่ยหนาวก็หนาวปลาก็ต้องทอดส่งลูกค้าเนี่ย
ก็แกไม่ให้คนอื่นทอดล่ะคนอื่นเขาไม่เห็นใส่ใส่เยอะอย่างแกเลยเนอะหรือว่าเขาไขมันเยอะกว่า <laughs> อ๋ออ๋อคนนี้เขามีไขมันในตัวเขามีไขมันอิ่มตัว เอออ่ะทุกคนวันนี้ขายปลานะปลายังขายอยู่นี่ ชิ้นใหญ่ๆทอดใหม่ๆเลยแพ็คเล็กสองชิ้นสองร้อยกรัม สามร้อย สองร้อยสามสิบเก้าบาท แล้วก็แพ็คใหญ่ สี่ร้อยกรัมสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่อ่ะมาหาเจ๊ปอก่อนถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย มันต้องขนาดนี้เลยเหรอแกก็ acting เกินเบอร์นะเจ๊ปอเนาะเขาร้อนกันจะตายชักตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาวนานใช่ไหมเออไม่ได้หนาวนานใช่ไหมเออ
สงสารก็สั่งปอปลาหนึ่งมานะจ๊ะ
ไหนปอปลาหนึ่งยังไงล่ะ
ไหน
โอ้อะไรลำบากลำบนเนาะ กว่าจะได้ปลาส่งลูกค้านี่นะอันนี้ปอปลาหนึ่งนะคะแพ็คสี่ชิ้นสี่ชิ้นสี่ร้อยกรัมรหัสปอปลาหนึ่งรหัสปอปลาหนึ่งเออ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  acting acting มีสั่นนิดนึงแล้วแพ็คเล็กมีไหมแพ็คเล็กมีไหม แพ็คเล็กค่ะ เออแพ็คเล็กเท่าไหร่
สองร้อยกรัมค่ะ
เออสองร้อยกรัมนะคะ
สองร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
รหัสสอเสือหนึ่ง
ใช่จ้า
สอเสือหนึ่งกับปอปลาหนึ่งเธอแต่ว่าหน้าหนาวแบบนี้กินปลาทอดร้อนๆคือ เข้ากันนะอย่างดีเลยข้าวเหนียวปลาเธอจิ้มกับข้าวเหนียวเป็นปลาสดแดดเดียวปลาสดหรือเปล่าเจ๊ปอ
สดค่ะ
<laughs>
สดมากค่ะ
ทำไมพูดปกติไม่ได้ล่ะไหนดูหน่อยสิปลาที่ยังไม่ทอดเป็นยังไง
ฮะ
มีไหมชิ้นที่ยังไม่ทอดขอดูหน่อยค่ะนี่เธอเป็นปลาสดนะเราไม่ได้ขายปลาเค็มนะคะอินทรีสดแดดเดียวแบบนี้เลยนี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานแพ็คใหญ่สี่ร้อยกรัมรหัสปอปลาหนึ่งนะคะสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีแพ็คเล็กสองชิ้นสองร้อยกรัม สองร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะรหัสสอเสือหนึ่งนี่เห็นไหมล่ะเสร็จแล้ว เออลำบากลำบนเนาะชีวิตเนาะกว่าจะได้เงินได้ทองเนาะเจ๊ปอเนาะ <laughs> <laughs> ไอ้แล้วผ้าผ้าห่มคุ้นๆจังเลยอ่ะทำไมผ้าห่มคุ้นๆจังเลยอ่ะ
น้าเอาผ้าห่มอีปุ้ยมา
<laughs> อันนี้มันผ้าห่มไอ้ตุ๋ยนี่ไอ้ตุ๋ยนอนเมื่อวานนะผ้าอันเนี้ย
เรแกว่า
ก็เอาให้ไอ้ตุ๋ยนอนเมื่อวานนะผ้าเนี้ย เอออ่ะ
นี่ถ้าเกิดคนดูน้อยไปตุ๋ยเสียหมาเลยนะ
อ่ะทุกคนมาเลยช่วยอุดหนุนด้วยนะคะอินทรีแดดเดียวจ้านี่เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูแล้วทอดแค่สองสามนาทีปลาอยู่ในตู้เย็นได้สองอาทิตย์นะคะ ไม่เน่าไม่เสียนะคะไม่ต้องใส่ช่องฟิตนะคะอยู่ช่องเย็นธรรมดาได้เลยสองอาทิตย์จ้าพร้อมส่งนะจ้าสั่งวันนี้ส่งวันนี้เลยจ้ามาเลยสนใจพิมพ์รหัสปอปลาหนึ่งกับสอเสือหนึ่ง นะคะอ่าพร้อมเสิร์ฟ นี่อ่าเดี๋ยวรอ แพ็คสุญญากาศอย่างดีแพ็คสุญญากาศอย่างดีนี่เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นนะคะนี่ แหมเจะปอฉันชอบใจจริงๆเออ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 มีสั่น <laughs> สั่นนี่หนาวหรือร้อนฉันว่าน่าจะเป็นเพราะร้อนมากกว่านะไม่ใช่เพราะหนาวแล้ว
น้ำมันหมูกระเด็นค่ะ
อ๋อน้ำมันหมูกระเทียมเหรอ เอออ่า นี่นะคะทอดใหม่ทอดใหม่ทุกวันอันนี้กำลังจะแพ็คแล้วนะคะแพ็คสุญญากาศอย่างดี นะคะแพ็คใหญ่ปอปลาหนึ่งแพ็คเล็กสอเสือหนึ่งเอาระวัง พิมพ์รหัสนะคะพิมพ์รหัสมาเลยพิมพ์รหัสมาเลย สดสดใหม่ๆโน่นวันนี้น่ะส่งนู้นนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกร้อยกว่าบ้าน ชิ้นใหญ่เธอสวยนะกินกับแบบข้าวร้อนๆนะหน้าหนาวแบบนี้เข้ากันอ่ะฝากด้วยนะคะแค่นี้แหละ